สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปูเป้นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford สุขุมวิท 62 วันนี้เป้อยู่กับเจ้ารถ Ford Ranger Wildtrak 2.0 4x4 เกียร์ 10 สปีดคันด้านข้างคันนี้ของเป้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมีการจัดทรงนะคะ เรียกว่าจัดทรงอเมริกา และมาพร้อมกับชุดแต่ง wide นะคะ ขอย้ำว่านี้เป็นชุดแต่ง wide แท้แบบหล่อๆเท่ๆมากๆเลย เดี๋ยวเป้พาชมกันนะคะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรยังไงกันบ้างมาเลย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้ายอดนิยมเลย เรียกว่ากระจังหน้าทรง Raptor นะคะ อักษรคำว่า FORD Ford เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับไฟสีขาวนะคะ 3 จุดแบบสว่างแบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของชุดครอบไฟหน้านะคะ ก็มีการเสริมไปให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย จุดเด่นสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้ามีความดูบึกบึนหล่อเท่มากๆนะคะ ก็คือชุดแต่งวายกันชนด้านล่างแบบนี้นะคะ จะมีนี่เลยฉลุนะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ มีการพ่นกันชนล่างนะคะ ปกติเนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีเงินหรือว่าเป็นสีดำได้มาในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะคะสำหรับฝากระโปรงคันนี้ นี่เลยนะคะ แบบคู่คำว่า Ford นะคะ เท่ๆเลยเหมือนรถแข่งเลยนะคะไปว่ามาในส่วนของด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ มีการเสริมหล่อเรียกได้ว่าบึกบึนแล้วก็เท่มากๆนะคะล้อเนี่ยนี่เลยเห็นล้อใหญ่ๆแบบนี้นะคะล้อเนี่ยจะเป็นขอบ 20 นิ้วล้อขอบ 20 นิ้ว offset นะคะก็คือลบ 24 นะในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็นดำนะคะ ตัดขอบเงินเท่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของยางนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางยี่ห้อของ Lenso นะคะ ซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น 33 12.5 นะคะ R20 สำหรับคันนี้เมื่อยางใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องยกด้วยเพื่อให้ พ้นกับในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของปีกนกนะคะ ให้มีขนาดใหญ่นะคะ ปีกนกคันนี้นะคะ มีการใช้ของยี่ห้อโย่ง เรียบร้อยเพื่อป้องกันการกินหน้ายางด้านข้างนะคะ อาจจะซูมมาเดี๋ยวเป้จะอาจจะแบบใส่เข้าไปในวิดีโอทีนึงนะคะ เป็นลูกหมากกันโคลงของ Profender นะคะ ตัวนี้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะกว่าของเดิมนั่นเอง มาในส่วนของด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยก็เรียกได้ว่าหล่อเหลาไม่แพ้กันเลยนะคะ เรียกว่าจัดเต็มทุกจุด ด้านข้างนะคะ จะมีกาบข้างประตูนะคะ นี่เลย มีสติกเกอร์คำว่า Ranger ด้วยนะคะ เพิ่มความแบบสไตล์อเมริกา บึกบึนแข็งแรงมากๆนะคะ ในส่วนของชายบันไดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเสริมเป็นบันไดข้างของ Hamer บันไดข้างของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะส่องด้านท้ายด้วยนะคะ เวลากลางคืนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ว่าเอ๊ะมืดๆอย่างเงี้ยเราออฟโรดเนี่ยจะเห็นพื้นไหมอ่ะก็มีไฟให้ด้วยตรงจุดนี้ และเห็นโดดเด่นนะคะ ตัวนี้ก็ปกติเนี่ยบางคนเนี่ยจะไม่ให้ standard แบบนี้นะคะ บังโคลนตัวนี้จะเป็นบังโคลนของ ARB Accessory นะคะ นี่เลย ARB จะมีความสีแดงนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าคันหลังเห็นแล้วสะดุดตาแน่นอนสำหรับโช้คนะคะ นี่เราก็มีการเปลี่ยนโช้คให้ด้วยนะคะ ช่วงล่างของเรายังไม่หมดนะคะ โช้คเนี่ยเป็นโช้ค Profender นะคะ ปรับด้วยกัน 8 ระดับนะคะ 1-8 สามารถปรับระดับความนุ่มนวลของลูกค้าได้เองเลยตามความพึงพอใจ คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของ Y นะคะ ตัวนี้มาทั้งหมด 4 ชิ้นเลย จะมีแบบนี้พร้อมกับสติกเกอร์คำว่า Y มาให้ด้วย มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ฝาท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้ายค่อนข้างเบานะคะ Easy Lift แบบนี้ ด้านท้ายนะคะมีการเสริมนี่เลยแผ่นปิดท้ายนะคะ FORD Ford เพิ่มความบึกบึนนะคะ ให้กับตัวรถเสริมอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านแบบนี้นะคะ ดูมีมิติมากๆนะคะสำหรับด้านท้ายสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็มีครอบไฟท้ายให้แล้ว ในส่วนของ sport bar นะคะ sport bar ของเดิมนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้มีการพ่นนะคะ สีดำให้ด้วยนะคะ พร้อมกับในส่วนของราวหลังคาก็มีการพ่นนะคะ สีดำด้านมาให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้จัดทรงอเมริกา ถ้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ ต้องการออกรถฟอร์ดเนี่ยอย่าลืมโทรหาเป้ได้เลยนะคะ เซลล์ปูเป้ฟอร์ดสุขุมวิท 62 ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย